But save money, buy a car, customize it. Uh, save money, buy a car, customize it. ออกเดินทางกับรถคันเก่า เปิดด้วยเครื่องยนต์คำรามบนถนนออกบันทึกความทรงจำ จุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นดูพระอาทิตย์ตกดินกับรถคันเก่าเพื่อนเราที่รู้ใจพาชมสมบัติเพื่อนที่อยู่แดนไกลบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next step. Hey, YouTuber, YouTuber, YouTuber.
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
หายใจไม่ทัน
เป็นไงครับ
กองหน้าเพิ่งมาครับขอโทษทีครับ
โอ้โห นี่มันกองหน้ามาช้านี่นะ
สามศูนย์ครับสามศูนย์
สามศูนย์ไปแล้วนะครับ
ทันอยู่
โดนนำ
หัวหน้าเผา ออกคนแรกเลยไงอะเราอะ
เก้าสิบแปดนาที เต็มที่แล้วขอบคุณครับพี่ ใจจะขาดไม่ได้
นึกว่าพี่ตูนจะเอาพี่เบิ้มออกก่อนที่ไหนได้ยกปุ๊บออกก่อนเลย
มาแล้วนักบอลตัวจริงมาแล้วเพิ่งมาถึง
ให้ผู้จัดการทีมลงได้ไงเนี่ย
เออ เรียบร้อยสามศูนย์ครึ่งแรก เมื่อกี้ตัวตัวสำรองเตะตัวจริงแต่งหล่อยังยังไม่มา อ่า แข่งชิงที่สามนะครับ รอบแรกแพ้ รอบแรกโอ้โหมีแต่ตัวปลอมตัวจริงมาสายกันนะครับ ห้า เริ่มครับ คู่นี้ใครชนะได้ที่สามครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน บอลการกุศลนะครับกับทีมคอมมานเดอร์ซิตี้นะครับ
แล้วอเมริกาไหลลูกนี้โอ้โห ผ่านหน้าลงบอลกัน เอาแล้วไปต่อ พยายามมาที่จิ๋วไปแล้วที่จิ๋วแล้วให้มา ลูกนี้แล้วเดินต่อไปของทางด้านอเมริกา อเมริกาซ้ายแล้วลูกนี้ยกมาไม่ได้
เป็นไงบ้างครับ
โคตรเหนื่อยครับ
สองศูนย์แล้วนะครับ โอ้ย เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ เมาแล้วยังครับ
นะครับเมาแล้วครับศูนย์
เป็นไงบ้างป๋าเตะดีไหมป๋าเตะดีไหม ป๋าเก่งไหม
ผู้จัดการทีมทำงานหน่อยวางปากหน่อยวาง
ขวาได้เปล่าสิ่งสิ่งแล้วปากมาไม่ดีแล้วปาที่เรื่องนี้ ดูกลับมาใหม่ตั้งเกมกันต่อ เราจะย้ายกลับมาด้านซ้ายโยกมาด้านซ้าย โอ้หนึ่งประตูต่อสองครับตอนนี้ไล่มาแล้ว พีเค เอาละครับเกมกลับมาใหม่ไปกันต่อแล้วกลับมาด้านขวาไหลมาแล้วด้านขวาคือจะใช้ไม่ได้ เรียกเยอะ เอาครับตรงนี้ยัดมาแล้วเข้าทาง โอ้โห ใช้ไม่ได้เอาไปก๊อฟไปว้าวหู แล้วนี่ โยกโยกย้าย กลับมา โน่ ไม่ได้แล้วไหลเอาแล้วจังหวะนี้ เซฟได้ ลุกขึ้นมาไหลแล้วไหลขวา เลยทีนี้ครับ โอ้ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ อเมริกา ขวา ดึงเข้าแล้วไหล ไหลขวาดีออกไปเลยแล้วจังหวะนี้
ครับแข็งแข็งครับ
ไอเด็กเดินซอยว่ะ
แข็งครับแข็ง
ยอดเลยคนนี้
แล้วบอกว่ามาออกกำลังกาย
เออ เฮ้ยรอเรากับสปอนเซอร์อ่ะ
เออตอนเช้าแม่งไม่มีโค้กไงทั้งงานเลย
ไม่ตอนเตะบอลจะได้ไม่เหนื่อยไงกินสปอนเซอร์ไปเลย
สปอนเซอร์ลังนึงอ่ะผสมกับเหล้ากินแม่งไปเตะบอลไปด้วยกินไปด้วย
โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันที่งาน ปาร์ตี้นะครับกลางคืนเดี๋ยวก็จะมีวิธีมอบรางวัล โอ้มีอาหารเลี้ยงนะ มีเย็นตาโฟ ข้าว กับข้าวเพียบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยววันนี้มอบรางวัลเราได้ที่สามนะ
และรางวัลต่อไปครับรองชนะเลิศ อันดับที่สองครับ เป็นของทางด้าน อเมริกันครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ
อเมริกันครับเรียนเชิญส่งผู้แทนมาเลยครับอเมริกัน อเมริกันมาเลยครับ
ตัวแทนอเมริกันครับมาแล้วครับ
ตัวแทนอเมริกันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่คือตัวแทนจาก
ตูนนะครับพี่ตูนเลยครับ
พี่ตูนโอฮาน่าครับพี่ตูนโอฮาน่าครับปล่อยผมแล้วครับวันนี้นี่คือพี่ตูนโอฮาน่าครับ นี่คืออเมริกันครับ คอมมานเดอร์ครับซิตี้วันนี้ได้ที่สองครับสำหรับฟุตบอล วี ไอ พี และทีมชนะเลิศครับสำหรับฟุตบอล วี ไอ พี
ทีม
เป็นใครเสียไม่ได้ครับเดินได้
ครบรถครบรถครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ชัยพูดอะไรหน่อยนะครับในฐานะแชมป์แชมป์แชมป์
เรียบร้อยครับ รางวัลที่สามครับถ้วยรางวัล
ครับผม เรียนท่านพลตำรวจโทดำรงเพชรพงศ์ครับ ประธานแจ้ง
ขอบคุณครับขอบคุณพี่กล้วยนะครับ
เป็นไงบ้างหัวหน้า
พี่กล้วย
ปีแรกของเรานะครับได้ที่สามครับต้องขอบคุณหัวหน้าทีมครับพี่สันนะฮะที่ปลุกปั้นทีมเรามาเดี๋ยวไปให้หัวหน้าทีม
ชิ้นหนึ่งนะครับเตรียมเลยนะครับเตรียม
ผู้จัดการทีมผู้จัดการทีม
ครับ
เอาไม่ใช่ผู้จัดการดิกัปตันกัปตัน
ทีมครับยกหน่อยครับยกหน่อยครับกัปตันทีมครับ ทุกคนถ่ายรูปกันหน่อย
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างวันนี้
ครั้งแรก
ครั้งแรก
อ่าได้ถ้วยเลย
แม่
ปีหน้าว่าไงพี่พี่เขาเชิญกันอีกแล้วเนี่ย
ไปดีครับผม
ก็อ่ะหัวหน้าขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพหน่อย
ต้องขอบคุณพี่ๆคอมมานเดอร์นะครับผม อ่าที่ เชิญพวกเรากลุ่มอเมริกันมาร่วมทำกิจกรรมดีๆเป็นการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร วี ไอ พี วันนี้พวกเราเป็นครั้งแรกที่ อ่าฟอร์มทีมกันมาเล่น
เลยลงสนาม
ได้ลงสนามครั้งแรกในชีวิตของพวกเรา
เป็นไงบ้างตอนนี้
กล้าม
กล้ามเนื้อ
กินเหล้า
กล้ามเนื้อเป็นไง
กล้ามเนื้อตอนนี้นี่สักขาสั่นอยู่เลย พวกเราวันนี้เราคว้าที่สามมาครับผมขอบคุณครับฝากติดตามปีหน้านะพวกเรามา
อ่าโอเค
อาจจะเอาที่สองหรือที่หนึ่งเลยก็ได้
โอ้
ปากดีซะด้วย
ขี้คุยซะอีก เฮ้ยนะ
อเมริกา สามครับที่สาม เรามาเร็วอ่ะที่หนึ่ง แล้วปีหน้าเราว่ากันใหม่
อะไรนะอะไรนะ
ถ้าเรามาฟอร์มทีมเร็วอ่ะ เราอาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้
ใครช้าใครช้าใคร
ไอ้ผู้ช้าครับ
ใครมาช้า
มึงอะมาช้า เขานัดสิบเอ็ดโมง
ปีหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อเมริกันฟอร์ทีม ปีนี้เข้าวงการก่อนเข้าวงการก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นวล